dc comics ภูมิใจเสนอ Forever Evil รวมพลเหล่าร้ายพิทักษ์โลก ให้เสียงภาษาไทยโดย Fanhero Studio บทที่หนึ่ง ยามท้องนภาร่วงหล่น ครั้งหนึ่ง ผมได้เคยพยายามช่วยแมวตัวหนึ่งลงมาจากต้นไม้ ลูกแมวของน้องสาวของผมเอง มันไปติดอยู่บนต้นโอ๊กสีขาวที่อยู่ติดกับแม่น้ำ เธอร้องขอให้ผมปีนขึ้นไปนำมันลงมาให้ที เมื่อผมยื่นมือออกไปหวังที่จะช่วยเหลือเจ้าสัตว์ตัวน้อย มันกลับข่วนเข้าที่มือของผมอย่างแรง ด้วยความโมโหแบบสุดขีด ผมจึงจับมันโยนลงตรงแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ ผมแค่ต้องการที่จะช่วยมันก็เท่านั้น เล็กซ์ ลูเทอร์กำลังนั่งสนทนาเรื่องธุรกิจกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโทมัส อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวของเขา เขาเสนอเงินสดจำนวนมหาศาลเพื่อที่จะขอซื้อต่อบริษัทพัฒนาเทคโนโลยี คอร์ดอินดัสทรี แต่โทมัสไม่ต้องการที่จะขายบริษัทแห่งนี้เลยแม้แต่น้อย เขาให้เหตุผลว่า คอร์ดเอ็นเตอร์ไพรส์ เป็นมรดกที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่ของเขา แม่ของเขาเป็นคนดำเนินธุรกิจต่อ จนกระทั่งสืบทอดมายังเขาในปัจจุบัน และตัวโทมัสเองก็มีความหวังที่จะให้ลูกชายของเขาเข้ามาดูแลกิจการนี้ต่ออีกด้วย มันเปรียบเสมือนครอบครัวแสนมีค่า ในขณะที่โทมัสกำลังอธิบายเหตุผลอยู่นั้น เล็กซ์ ลูเทอร์ก็พูดขึ้นมาว่า มีหลายคนที่ตกลงไปจากเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะคุณโทมัส คุณรู้ใช่ไหมว่าอุบัติเหตุนะมันมักจะเกิดขึ้นได้บ่อยๆ เมื่อได้ยินคำกล่าวจากปากของลูเทอร์แบบนั้นแล้ว โทมัสก็ถึงกับแสดงท่าทางตกใจ นี่คุณกำลังขู่ผมอยู่อย่างนั้นเหรอคุณลูเทอร์ แต่ลูเทอร์กลับส่ายหน้า เขาบอกให้โทมัสอย่าได้เข้าใจเขาผิด เพราะสิ่งที่เขาพูดนั้นไม่ใช่การขู่แค่โทมัสเพียงอย่างเดียว แต่เขาพูดขู่ครอบครัวทุกคนของเขาด้วยต่างหาก เล็กซ์ได้เริ่มต้นเล่าละครโศกนาฏกรรมที่เขาคิดขึ้นมา หลังจากการตายของโทมัส เขาจะเข้าไปละลายบริษัทแห่งนั้นเสีย จัดการปลดพนักงานทุกคนออก และขายบริษัทมรดกตกทอดทิ้ง ด้วยเงินเพียงไม่กี่เพนนี หลังจากนั้นเขาจะทำให้ลูกชายของโทมัสกลายเป็นในขี้ยา และเมื่อลูกชายของเขาตายเพราะเสพยาเกินขนาด เหตุการณ์ทั้งหมดที่ประดังเข้ามานี้ มันก็สามารถขับเคลื่อนให้ภรรยาของเขาฆ่าตัวตายได้เหมือนกัน ผมเคยเห็นเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วคุณโทมัส มันช่างเป็นฉากจบที่น่าเศร้าอะไรขนาดนี้กันนะ ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วใช่ไหม แต่ทันใดนั้นเอง เฮลิคอปเตอร์ของเล็กซ์ ลูเทอร์เกิดขัดข้องขึ้นมา เครื่องบินทั้งลำสูญเสียการควบคุม และพุ่งตกลงมาบนตึกเล็กซ์คอป เล็กซ์ ลูเทอร์รอดตายมาได้ แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บ ในตอนนั้นเองได้เกิดสัญญาณข้อความบางอย่างปรากฏขึ้นมาบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ว่า This world is ours โลกใบนี้ได้ตกเป็นของพวกเราแล้ว ตัดฉากมายังไนท์วิงดิกเกรซันเขากำลังนำวายร้ายที่ชื่อว่ามิสเตอร์แซดมาส่งยังโรงพยาบาลจิตประสาทอาคัมไซลัม ในระหว่างนั้นเขาได้สนทนากับแบทเกิลถึงการกลับมาของเขาในครั้งนี้ แต่เมื่อไนท์วิงมาถึง การติดต่อของเขากับแบทเกิลกลับถูกคลื่นบางอย่างเข้าแทรกแซง มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่า The world is ours และทันใดนั้นเองก็มีวัตถุบางอย่างพุ่งลงมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูของเรือนจำ ปรากฏเป็นสตรีผู้หนึ่ง เธอได้ฉีกกระชากประตูเหล็กกล้าอันแข็งแกร่งออกมาได้อย่างง่ายดายด้วยมือเปล่า นั่นทำให้ไนท์วิงรู้สึกถึงความผิดปกติที่กำลังจะเกิดขึ้น เขารีบพุ่งตัวออกไปหวังที่จะหยุดสตรีลึกลับผู้นั้นเอาไว้ แต่แล้วเขาได้ถูกใครบางคนลอบทำร้ายจากทางด้านหลัง และกระหน่ำต่อยเข้าจนไนท์วิงพลาดท่าถูกบ่วงสีทองรัดคอของเขาไว้ได้ในที่สุด ทางด้านของเล็กซ์ลูเทอร์เขาพยายามพยุงตัวเองลุกขึ้น โทมัสพยายามร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากเขา ในขณะที่เล็กซ์กำลังเดินไปหาโทมัสอยู่นั้น ก็ได้เกิดระเบิดขึ้นทางหนึ่ง เล็กซ์มองไปตามต้นเสียงนั้น แล้วก็ได้พบกับบุรุษในชุดสีน้ำเงินแดง ที่กำลังบินทะยานพุ่งมาทางเขา โทมัสกับลูเทอร์ถูกแรงลมกระแทกเข้าจนตัวของพวกเขาปลิว แต่แล้วโทมัสโชคร้ายกว่า เขาพลัดตกลงไปจากตึกสูง บุรุษในชุดซูเปอร์แมนดึงประตูนิรภัยที่แข็งแกร่ง และเดินเข้าไปหาอะไรบางอย่าง ลูเทอร์มองดูซูเปอร์แมนด้วยความประหลาดใจ ก่อนที่เขาผู้นั้นจะทะลวงหมัดเข้าไปในล็อกเกอร์ และคว้าแร่สีเขียวชิ้นหนึ่งออกมา ซึ่งเจ้านี่ก็คือแร่หินคริปโตไนท์นั่นเอง อย่าแตะต้องมันนะ คลาร์กตัดฉากมายังสถานที่แห่งหนึ่ง กลุ่มวายร้ายนามเดอะโรกกำลังช่วยกันหลอมละลายกรงเหล็ก ด้วยเป้าหมายที่จะเข้าไปช่วยสมาชิกในกลุ่มอย่างทริกสเตอร์ มิลเลอร์มาสเตอร์เอ่ยปากถามกัปตันโคว่า ทำไมเขาต้องมาช่วยเด็กที่ไม่มีประสบการณ์อย่างทริกสเตอร์ด้วย ทั้งๆที่เจ้าเด็กนั่นเพิ่งจะทำให้งานล่าสุดของพวกเราพังไม่เป็นท่า โคจึงได้ตอบว่าทริกสเตอร์อาจจะทำผิดพลาดไป แต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทอดทิ้งเขาให้อยู่แต่ที่ห้องคุมขัง กฎของเดอะโรกคือต้องดูแลสมาชิกในกลุ่มซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่ในตอนที่โคกำลังพูดอยู่นั่นเอง ก็มีแสงสายหนึ่งพุ่งมาด้วยความเร็วสูง ส่งผลให้สมาชิกทุกคนกระเด็นกระดอนไปตามๆกัน ได้เวลาประจันบานแล้วโว้ย <laughs> กลุ่มเดอะโรกรู้สึกประหลาดใจเหตุการณ์เมื่อครู่เป็นอย่างมาก นั่นมันเดอะแฟลชหรือเปล่าเนี่ย ฮีทเวฟสมาชิกในกลุ่มถามขึ้นด้วยความคุ้นเคย แต่เมื่อโคเห็นบุรุษลึกลับนั้นฆ่าผู้คุมอย่างโหดเหี้ยมแล้ว เขาได้กล่าวว่า The Flash อย่างนั้นนะฉันไม่คิดแบบนั้นหรอกนะ อีกด้านหนึ่งณเรือนจำที่คุมขังเหล่าร้ายนามเวลรีฟ รัฐลุยเซียนา ระเบิดแสงสีเขียวได้ปะทุขึ้นมาจากบนเพดาน พลังทำลายล้างมหาศาลส่งผลให้เกิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ ก่อนที่บุรุษลึกลับสองคนจะพากันค่อยๆล่นลงมา ชายหัวกะโหลกเพลิงพูดขึ้นมาว่า หยุดลังเลได้แล้วนะ ยังต้องมีงานที่เราต้องไปทำมันอีก เป็นโหลๆเลยทีเดียว ชายที่สวมแหวนวงหนึ่งคล้ายกรีนแลนเทิร์นเอ่ยปากพูดเสียงสั่นเครือไปด้วยความกลัว เออฉฉันแค่จะจะรีบทำให้เสร็จ จะจะได้กลับบ้านสักที โอ้ย ไม่มีอะไรที่น่ากลัวหรอกนะเฟ้ย เจ้าไก่อ่อนเอ้ย ชายกะโหลกไฟตอบกลับ ด้านเล็กซ์ลูเทอร์ที่ยังคงยืนจ้องมองการกระทำแปลกประหลาดของซูเปอร์แมนลึกลับอยู่นั้น เขาได้เห็นซูเปอร์แมนใช้แสงเลเซอร์จากดวงตาปนทำลายแร่คริปโตไนท์จนแหลกละเอียด ก่อนที่จะสูดดมมันเข้าไปในร่างกายจนหมดสิ้น ใช่ ใช่ นี่ละ ฉันกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งแล้ว เล็กซ์เบิกตาค้าง สิ่งที่เขาเห็นเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมาย บุรุษที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นเป็นใครบางคนที่มีหน้าตาเหมือนฝาแฝดของซูเปอร์แมนเลยก็ไม่ปาน หากแต่สัญลักษณ์บนหน้าอกของเขานั้นเป็นรูปตัวยู ชายผู้นี้มีชื่อว่าอัลตร้าแมน กริดบอกตำแหน่งของคริปโตไนท์ที่เหลือให้ที และห้ามแพร่งพรายเรื่องนี้ให้ใครก็ตามรับรู้เป็นอันขาด อัลตร้าแมนพูดก่อนที่จะบินจากไป ตัดฉากมายังแฮปปี้ฮาร์เบอร์ รัฐโรดไอแลนด์ ปรากฏซากหอสังเกตการณ์ สิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ของกลุ่ม Justice League วายร้ายชื่อดังมากมายได้มารวมตัวกันที่นี่ หลังจากที่ได้ถูกกลุ่มบุรุษลึกลับ เข้าช่วยเหลือแหกคุกออกมา ทันใดนั้นเอง ก็ได้มีอุปกรณ์บางอย่างถูกโยนตกลงมาบนพื้น นั่นมันตีศูนย์ของอควาแมน และคนแรกที่รีบฉวยมือไปคว้ามันมาได้ก็คือ แบล็กแมนท่า ในที่สุดมันก็กลายเป็นของข้าแล้ว ถัดจากนั้นบ่วงแห่งสัจจะของวันเดอร์วูแมนก็ถูกโยนลงมา ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยเศษซากผ้าคลุมของซูเปอร์แมน ในขณะที่วายร้ายนางพาราไซและเมลทาโลกำลังฉุดดึงยื้อแย่งผ้าคลุมสีแดงกันอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาขัดจังหวะของพวกเขาเอาไว้ ไม่มีการโต้แย้งใดๆ โลกใบนี้ได้ตกเป็นของพวกเราอย่างสมบูรณ์ กลุ่ม Justice League นั้นได้ตายไปแล้ว ภาพฉายเปิดเผยโฉมหน้าของเหล่าสมาชิกกลุ่มลึกลับทุกคน มนุษย์จักรกลนามกริดได้กล่าวให้อัลตร้าแมนพูดต่อ อัลตร้าแมนได้แนะนำสมาชิกในทีมของเขาอันประกอบไปด้วยอัลแมน ซูเปอร์วูแมน พาวเวอร์ลิง เดสตรอม จอห์นนี่ควิก และอะตอมิก้าให้วายร้ายทุกคนได้รู้จัก พวกเรามีชื่อว่ากลุ่มครามซินดิเคต พวกเรานั้นมาจากโลกใบอื่น พวกเราปกครองโลกใบนั้นจนกระทั่งเกิดการต่อต้าน พวกเราจึงจัดการทำลายโลกใบนั้นทิ้งเสีย และได้ออกค้นหาดวงดาวต่างๆมากมายเพื่อหวังจะพิชิต ในท้ายที่สุด พวกเราก็ได้ตัดสินใจที่เลือกดวงดาวแห่งนี้เป็นที่ตั้งแห่งใหม่ พวกเราได้ทำลายล้างทุกชีวิตที่ลุกฮือขึ้นต่อต้าน กลุ่ม Justice League นั้นได้ถูกพวกเรากำจัดทิ้งไปแล้ว ทันใดนั้นเอง วายร้ายที่ชื่อว่าโมโนคอลได้พูดขัดขึ้น นี่มันเป็นเพียงแค่การตบตา กลุ่ม Justice League นะยังไม่ตายหรอก แกมันก็แค่ซูเปอร์แมนที่ใส่เสื้อสัญลักษณ์รูปตัวยูเท่านั้นละ เมื่อมีคนพูดไม่เข้าหู อัลตร้าแมนเลยจัดการระเบิดร่างของโมโนคอลทิ้งอย่างไร้ปราณี เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู จนเหล่าร้ายข้างๆต่างตกใจไปตามๆกัน ฉันจะบอกพวกแกครั้งเดียว โลกใบนี้ตกเป็นของพวกเราแล้ว หากพวกแกสาบานตนว่าจะจงรักภักดีต่อพวกเรา โลกใบนี้ก็จะตกเป็นของพวกแกด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นซูเปอร์แมนก็หันไปพูดกับซูเปอร์วูแมน ลากตัวมันออกมาซูเปอร์วูแมนรับคำก่อนที่จะเหวี่ยงไนท์วิงขึ้นมาบนแท่นยืนและจัดการเปิดหน้ากากของเขาออก ตัวจริงของไนท์วิงถูกเปิดเผยไปทั่วโลกในทันที ว่าเขานั้นคือดิกเกรซัน โอ้พระเจ้า โรบินอุทานออกมาพร้อมๆกับความตกใจจากทางด้านแบทเกิร์ลและเล็กซ์ลูเทอร์ พวกเราจะออกตามล่าทุกๆคนและทุกๆชีวิตที่เจ้าริชาร์ดเกรสันเกี่ยวข้อง ใครก็ตามที่คิดต่อต้านพวกเราจงจำไว้ว่าไม่ได้มีแค่ชีวิตของพวกแกที่จะต้องเจอกับความเสี่ยง แต่นั่นรวมถึงครอบครัวที่พวกแกรักและชื่นชมด้วยเช่นเดียวกัน ทุกคนจะล้มตายในขณะที่แกกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ แต่หากเป็นพันธมิตรของเราแล้วก็ พวกนายทุกคนจะได้สิ่งที่พวกนายปรารถนา คนอ่อนแอจะตกอยู่ใต้อาณัติของพวกเรา จงมาร่วมกับเราและปกครองโลกใบนี้กันเถอะ อัลตร้าแมนกล่าวจบพร้อมกับรอยยิ้ม เหล่าร้ายจงเจริญ เมื่อการประชุมเหล่าร้ายจบลง ทุกคนต่างแยกย้ายกันจากไป ในตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นฉายแสงยามอรุณ แต่แล้วอัลตร้าแมนกลับมีท่าทีแปลกไป บ้าจริง พระอาทิตย์ ฉันเกือบจะลืมมันไปเสียแล้ว อัลตร้าแมนพุ่งทะยานไปสุดขอบฟ้าทันที ทางด้านของเล็กซ์ลูเทอร์ได้ถูกแรงกระแทกอะไรบางอย่างจนล้มลง เขาเหม่อมองไปบนท้องฟ้าแล้วก็ได้พบกับคำตอบ ดวงจันทร์ขนาดมหึมากำลังถูกใครบางคนดันมันเข้าใกล้ เพื่อบดบังแสงจากดวงอาทิตย์ นั่นก็คืออัลตร้าแมนนั่นเอง เล็กซ์ลูเทอร์ถึงกับสบถออกมา นี่มันเป็นหน้าที่ของซูเปอร์แมนที่จะต้องมาปกป้องโลกเอาไว้ แล้วตอนนี้นายหายหัวไปไหนกันแน่ คลาร์ก เขาทรุดหัวเข่าลง ในขณะที่ดวงจันทรากำลังกลืนกินแสงจากดวงอาทิตย์ และนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Forever Evil Episode หนึ่ง สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์และแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช่วยกันกดไลค์แฟนเพจ Fanhero Channel ด้วยล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ See ya.